ง่ายๆเลย รักตัวเอง
อ้าวน้องเอ็ม
สวัสดีครับอามิตร
สวัสดีครับ โอ้โหนี่หนูไปซนอะไรมาครับเนี่ย
ไม่ได้ซนครับแต่ผมไปเล่นม้าหมุนที่โรงเรียน แล้วมันก็บินบินแล้วผมก็ตกลงมาเลยครับ
แล้วเพื่อนๆของหนูเป็นไงบ้างอะครับ
ต้นกล้าหัวแตกก้าวหอมก็เจ็บแขนแบบผม แล้วก็ลิตเติ้ลเจ็บขาครับ
แล้วคุณครูเนี่ยพาพวกหนูไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหมครับ
หาแล้วครับ
โชคดีนะคะพี่มิตรที่ทางโรงเรียนน่ะเขาทำประกันภัยอุบัติเหตุไว้สำหรับนักเรียน ก็เลยได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ค่ะ
แล้วประกันภัยนักเรียนคืออะไรล่ะครับอาจริงใจ
ประกันภัยนักเรียนคืออะไรคะพี่มิตร บอกหลานเร็ว
อ้าว โอ้โหเราก็นึกว่าจะรู้ คืออย่างนี้จ้าหลานรัก ประกันภัยสำหรับนักเรียนเนี่ยมันก็เป็นการประกันภัยอุบัติเหตุประเภทหนึ่งที่จะให้ความคุ้มครองสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาโดยที่บริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะให้ความคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหากเกิดการได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนรวมไปถึงที่บ้านด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นะจ๊ะในหลาย ๆ โรงเรียนเขาก็ทำประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนด้วย
ใช่แล้วจ้า แต่ถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยไม่ได้มีการจัดซื้อประกันภัยไว้ผู้ปกครองก็สามารถทำประกันภัยให้กับบุตรหลานติดต่อบริษัทประกันภัยได้โดยตรงเลยนะครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ไหนน้องเอ็มยังไม่เล่าให้อามิตฟังเลยว่าช่วยน้องลิตเติ้ลยังไงคะ
ก็ น้องลิตเติ้ลเจ็บขาก็เลย
อืม
พยุงน้องลิตเติ้ลไปโรงพยาบาลครับ
พระเอกไหมล่ะพี่มิตรอยู่โรงเรียนนะเขาชื่อพี่เคน
อือหือ
นะ
มิตรแท้ประกันภัย จริงใจเปิดเผย